สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามาทำความรู้จักกับระบบ Nightwave มันก็จะเป็นภารกิจรายสัปดาห์รูปแบบหนึ่ง เราสามารถทำ quest แล้วก็แลกซื้อของได้ด้วยนะ Nightwave ดูตรงไหนก็จะอยู่ในหน้า Navigation จริงๆเรากดตรงแถบเมนูมันก็ขึ้นมาแล้วนะ สำหรับใครที่แบบอ้าวโดนปุ่มอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันหายไปไหนแล้ว คือเพื่อนๆอาจจะไปกดโดนปุ่ม Resource โดนไง ก็สามารถที่จะกดสลับได้นะ อีกวิธีหนึ่งก็คือกดที่ตรงนี้ แต่ว่าปกติเนี่ยเราก็ดูใน Navigation อยู่แล้วนะ ตรงบริเวณด้านล่างก็จะเป็นรายการ quest ที่เขามีให้เราทำ quest ไหนที่มีเวลานับถอยหลังจะเป็น quest รายวัน ส่วนใหญ่จะเป็น quest ง่ายๆ ได้แต้ม หนึ่งพัน ส่วน quest ที่เหลือก็จะเป็น quest รายสัปดาห์ ให้เพื่อนๆดูวันหมดเวลาตรงนี้นะ มันก็จะมีความยากขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็จะได้แต้มเยอะขึ้น แต้มที่เราสะสมได้ก็จะมาโชว์อยู่ตรงด้านบนตรงนี้ สะสมครบ หนึ่งหมื่น แต้มก็จะได้หนึ่งเลเวล ด้านล่างก็จะเป็นรายการของรางวัลในแต่ละเลเวลว่าถ้าเราเลเวลเพิ่มเราจะได้อะไรบ้าง ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับของรางวัลที่เลเวลหนึ่งก่อนนะ ตรงเนี้ยมันจะเป็น cred ไอชื่อยาวๆเนี่ย ไอชื่อยาวๆ cred หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย มันเป็นหน่วยเงินที่ใช้แลกซื้อของในร้านค้า Nightwave ซึ่งมันจะใช้ซื้อของในซีซั่นปัจจุบันของตัวเองเท่านั้น ของรางวัล Nightwave เนี่ยเขาจะมาเป็นซีซั่น เดี๋ยวอีกสักประมาณ สี่ห้า เดือนหรืออาจจะนานกว่านั้น เขาก็จะเปลี่ยนของรางวัลเซตใหม่ให้ผู้เล่นได้เริ่มอัพเลเวลใหม่ ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนซีซั่น ซึ่งหน่วยเงิน cred ตรงเนี้ยหน้าตาของแต่ละซีซั่นก็จะเปลี่ยนไป รวมถึงชื่อของมันด้วยนะ ดังนั้นก่อนหมดซีซั่นเพื่อนๆก็ควรที่จะใช้แลกซื้อของให้หมดเลย เพราะว่ามันเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว แล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะว่า เอ้ย เราจะต้องรีบทำ quest หรือเปล่า คือ quest Nightwave รอบนึงเนี่ยมันอยู่นานมาก ยังไงเราก็ได้ สามสิบ ก่อนแน่นอน นอกจากว่าเพื่อนๆจะไม่ยอมทำ quest เลยจนมาสุดท้ายก็ไม่ทำ อันเนี้ยก็คือไม่ได้ไง ถ้ามันใกล้วันที่เขาจะเปลี่ยนซีซั่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวตัว Game เขาจะมีการแจ้ง patch เราล่วงหน้าอยู่แล้ว แล้วก็ใน Game เนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังขึ้นมาให้ดูด้วย เจ้า quest Nightwave มันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ อย่างสมมุติเมื่ออาทิตย์ก่อน เพื่อนๆอาจจะยังทำ quest บางอย่างไม่เสร็จหรือว่าทำไม่ทัน พอมาสัปดาห์ปัจจุบันเมื่อเพื่อนๆทำ quest ทุกอันเสร็จหมดแล้วมันจะมีการ Recovery เอา quest ที่เพื่อนๆยังทำไม่เสร็จเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยกลับมาให้เราได้ทยอยทำกันใหม่ด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยว่าเลเวลสามสิบแล้วทำ quest ไปก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม คือยังได้อยู่นะทุกคน คือพอเลเวลสามสิบไปแล้วเนี่ย ถ้าเราอัพเลเวลมันก็จะเริ่มจากหนึ่งใหม่เนี่ยแหละ ซึ่งของรางวัลหลังจากนี้มันก็จะเป็น cred ไปเรื่อยๆทุกเลเวล เราก็เอา cred มาซื้อของในร้านค้าก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูร้านค้าที่หลังนะ ส่วนของรางวัลในแต่ละเลเวลอ่ะ มันก็จะมีทั้งของใหม่ที่เขาจะทยอยอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็จะมีของในเว็บซีซั่นเก่าๆ เอากลับมาให้ผู้เล่นใหม่ที่พลาดไปได้เป็นเจ้าของกันด้วย แต่ก็ไม่รู้นะว่าของที่เพื่อนๆพลาดไปแต่ละรอบเนี่ย เขาจะเอากลับมาวนเมื่อไหร่ คือไม่มีใครรู้ นอกจากผู้พัฒนา มาดูแถบเมนูด้านล่างกันบ้าง อันแรกก็จะเป็นเวลาที่เราเดินผ่านไอ้ตรงเนี้ย บางทีมันจะมีบทพูดของ เอ็น พี ซี คือถ้าใครรำคาญก็เอาเครื่องหมายถูกออก มันก็จะได้อยู่เงียบๆ หัวข้อถัดมาก็จะเป็น Cred Offering อันนี้ก็คือจะเป็นร้านค้าของ Nightwave ที่เราพูดถึง มันก็จะเป็นร้านค้าที่เขาจะสุ่มของออกมาขายในทุกอาทิตย์ แต่ละอาทิตย์เนี่ยของจะมีไม่ซ้ำกันเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหัวแฟชั่นตัวละคร มี skin อาวุธ mod ออร่า หรือว่า mod พิเศษบางอย่าง ขอบอกเพื่อนๆนิดนึง ไอ้ mod ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็น mod ที่เอาไว้ใช้ในโหมด พี วี พี เท่านั้น ถ้าเราเอามาเล่นในด่านปกติอ่ะ มันไม่มีผลอะไรนะ เรากลับขึ้นมาด้านบนนิดนึง มันจะมีไอเทมบางอย่างที่เขาจะมาขายตลอดทุกสัปดาห์อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่กรอบไปให้แล้วกันนะ ส่วนของที่เหลือในร้านค้าอย่างที่บอกว่ามันจะสุ่มใหม่ทุกอาทิตย์ ทุกคนดูสิขนาด Orokin Catalyst กับ Reactor ที่มีขายใน Market ยี่สิบ แพทอะยังมีให้แลกตรงนี้ได้เลยนะ หรือใครจะเอา cred มาปั๊มซื้อคูว่าเอาไว้สุ่มเลเวล mod ก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนหัวข้อ Tune In อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆว่าเราเคยผ่าน Nightwave ซีซั่นอะไรมาแล้วบ้าง แล้วแต่ละซีซั่นเนี่ยเราจบที่ระดับเท่าไหร่ ก็ขอจบการแนะนำระบบ Nightwave ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ หวังว่าเราจะไม่ลืมอะไรไป ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.